อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ
สวัสดีครับนาๆทุกๆคนครับ วันนี้ผมจะพามาทำ ยำไส้ตันครับ นี่ครับ ยำไส้ตันแซ่บๆนะครับ กับแกล้มครับกับแกล้ม สิ้นเดือนแล้วเหมือนสิ้นใจ นะครับทุกคน วัตถุดิบของเรานี่ครับ มะเขือเทศ มะนาวหอมแดงซอย กระเทียมแล้วก็พริกสด ต้นหอมผักชีใบสะระแหน่ ตั้งโอผักมีไม่เยอะนะครับผักกับไม่มีไม่เยอะ แล้วก็นี่ครับ ผงชูรสรสดีน้ำปลานะครับเครื่องปรุงวัตถุดิบของเรา มาครับเราก็มาเริ่มตำพริก ยำกันเลยนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel กันด้วยนะครับทุกๆคนครับขอหัวใจคนละดวงละดวงนะครับช่วยบวกหัวใจให้ด้วยนะครับ มาครับเรามาเริ่มตำกันเลยครับ โอเคครับนะครับมาเริ่มกันแล้วครับขออนุญาตใช้มือเลยนะครับนี่ครับ พริกสดนะครับ เอาแซ่บๆเลยครับใส่ไปครับตำครับ มาครับแล้วก็มาใส่กระเทียมครับพริกก็ละเอียดแล้วนะครับ เอากระเทียมลงไปเลยครับแล้วก็มีรากผักชีด้วยนะครับ นี่ครับ สูตรจรัญ Channel จะใส่หอมแดงสัก2หัวนะครับทำพริกยำ เรามาเริ่มตำครับ ตำไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เอาพอดีพอดี นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยนะครับ โอเคครับมาเริ่มปรุงเลยครับนี่ครับชูรสครับ นะครับประมาณนี้นะครับ สองครับรสดีครับหรือว่าผงปรุงรสนะครับ ครับน้ำตาลครับ มันจะ3รสนะครับเผ็ดเปรี้ยวหวานมันนะครับ เค็ม อยู่ด้วยกันเลยนะครับ คล้ายๆแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เกลือครับ มาครับตำแล้วครับ ต่อไปครับบีบมะนาวใส่ครับ มาครับคนก่อนครับ นี่นะครับผมจะใส่น้ำต้มในที่ว่าเราต้มไส้ตันไว้ครับ ให้มีรสชาตินัวๆข้างหน่อยครับ นะครับมะเขือเทศแล้วก็หอมแดงซอย สีเดียวเลยนะครับตรวจเลยครับ ทำน้ำยำก่อนครับพริกยำ แซ่บๆเลยนะครับ นี่ครับสีสันหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ โอเคครับเราจะทิ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปหั่นไส้ตันกันเลยครับ มาครับมาหั่นไส้ตันกันเลยครับ แซ่บๆเลยเด้อครับ ยำไส้ตันกับแกล้มนะครับกับข้าวก็ได้ครับ สิ้นเดือนละ จัดสักหน่อย ย้อมใจ ที่ ทำช่องเสีย <laughs> ทำช่องเสียเอง อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับ บอกหัวใจให้กันคนละดวงละดวงนะครับเพื่อนเก่าครับ ขอหัวใจด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนเก่า เพื่อนใหม่ก็ เข้ามาก็เม้นปากไว้นะครับ เดี๋ยวจะไปมุงหลังคาให้ นี้ไส้ ใหญ่นะครับไส้ตันหมูตัวใหญ่ ครับนะครับไส้ตันเราก็หั่นเสร็จแล้วนะครับมาเลยครับเดี๋ยวเรามาเทมาเริ่มยำกันเลยครับ นะครับเทน้ำปรุงไว้
เรายำใส่เลยนะครับ
ครับคนกันเลยครับ โอ้ยำไส้ตันแซ่บๆเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเอาต้นหอมผักชีใส่เลยครับ ครับต้นหอมผักชีครับซอยเรียบร้อยครับ มาครับคนคนคน มาเด้อพี่น้องยำไส้ตันแซ่บๆครับ อย่าลืมเด้อกดซับกันด้วยเด้อ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปใส่จานเลยครับจัดจานกันเลยครับ โอเคครับนะครับจัดจานเสร็จเรียบร้อยครับเรามาตักใส่เลยครับ โอ้ น่ากินบ่ครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันครับกับแกล้มครับ นี่ครับจะแต่งสีสันสักหน่อยครับพี่น้องครับ มาเด้อมาเด้อ ครับนะครับ ยำไส้ตันของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีครับ ครับ มาครับมาทานด้วยกันครับ นี่ครับผักกับก็มีไม่เยอะครับ แก้คาวครับด้วยองุ่นด้วยนะครับ น้ำเก๊กฮวย ก็มีนะครับแต่ว่าไม่เอามาโชว์ดีกว่า นี่ครับน้ำเก๊กฮวยน้ำลำไย มีอยู่ครับแต่ว่า ไม่เอามาโชว์ ซ่อนไว้ก่อน ครับสีสันหน้าตาน่าทานไหมครับยำไส้ตัน ของจรัญ Channel นะครับ อย่าลืมนะครับกดซับกันด้วยนะครับ แซ่บๆเลยครับ ก็จะขอตัวไปทานก่อนนะครับ องุ่นก็น่ากินมากเลยครับ ก็ปิดท้ายนะครับองุ่นล้างคาว